สวัสดีค่ะ
ครับ
พวกเรากลุ่มระบบบันทึกข้อมูล การใช้พลังงานสำหรับห้องเช่า โดยมีสมาชิกดังนี้ผมนายรัฐศาสตร์เทพนรินทร์ครับ
ผมนายนภัสกรจากกระโทกครับ
และดิฉันนางสาวพิมพรยินดีค่ะ แนะนำอุปกรณ์นะคะ เบรกเกอร์ 30 แอมป์ หม้อแปลงแรงดัน 220 เป็น 9 โวลต์ วงจรแปลงแรงดันจาก 9 โวลต์เป็น 5 โวลต์ บอร์ด Arduino บอร์ด ESP 8266 V3 PZEM 004T จำนวน 2 ตัว จอ LCD 20 คูณ 4 สวิตช์เลือกห้อง ห้องที่ 1 ห้องที่ 2 พัดลมดูดลมเข้า พัดลมดูดลมออก โหลดห้องที่ 1 โหลดห้องที่ 2 Water Flow จำนวน 2 ตัว สวิตช์รีเซ็ต Water Sensor สวิตช์รีเซ็ต กิโลวัตต์อาว สวิตช์เปิดปิดการทำงาน หลักการทำงานนะคะ เราจะปล่อยแรงดันไฟฟ้า 230 โวลต์เข้าเบรกเกอร์ 30 แอมป์ จากนั้นต่อไฟ 230 โวลต์เข้ามาที่หม้อแปลงแรงดัน 230 โวลต์ แปลงเป็น 9 โวลต์ จากนั้นต่อจากหม้อแปลงแรงดัน 9 โวลต์ มาต่อที่วงจรแปลงแรงดัน 5 โวลต์ โดยผ่านไดโอด 4 ตัว จากนั้นเราจะทำการต่อจากบอร์ด 5 โวลต์ เพื่อเข้าบอร์ด ESP หรือบอร์ด Arduino ของเรา หลักการวัดพลังงานของ PZEM นะคะ เราจะทำการต่อโหลด เพื่อเชื่อมต่อกับตัว PZEM จากนั้นต่อจาก PZEM ออกเพื่อเข้าบอร์ด Arduino ESP 8266 โดยจะรับข้อมูลจากสายวัดกระแสเพื่อส่งข้อมูลไปยังตัวบอร์ด ESP 8266 และทำการประมวลผลส่งออกไปยังหน้าจอ LCD จากนั้นตัวเซ็นเซอร์จะส่งข้อมูลมาที่บอร์ด Arduino เพื่อให้ Arduino ส่งข้อมูลไปยังบอร์ด ESP 8266 และแสดงผลข้อมูลผ่านหน้าจอ LCD หลักการทำงานของ Flow Sensor เราจะทำการปล่อยน้ำผ่านตัวเซ็นเซอร์ การแสดงผลหน้าจอ LCD ของแต่ละห้องจะแสดงข้อมูลดังนี้ 1. การแสดงโวลต์ 2. แอมป์ 3. กำลังไฟฟ้า 4. อัตราการไหลของน้ำ 5. ค่าการใช้พลังงาน 6. ค่าการใช้น้ำ 7 จะเป็นการรวมค่าการใช้พลังงานไฟฟ้าและการใช้น้ำ สวิตช์ Reset Water Sensor จะเอาไว้รีเซ็ตค่าน้ำของแต่ละเดือน สวิตช์รีเซ็ตกิโลวัตต์อาวจะเอาไว้รีเซ็ตกิโลวัตต์อาวของทุกๆเดือน
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณครับ